สวัสดีครับ บันทึกลับสามก๊กอ่ะคลิปนี้เดี๋ยวจะมาดูความสามารถของศาสตราเทพลุงชิ้นที่สามกันนะ ตอนนี้ก็เข้ามาในกิจกรรมฉลองเทศกาลเรียบร้อยแล้วนะ ก็เป็น ศาสตราเทพชิ้นที่ มีความเทพมากนะ ก็ของใหม่ก็ต้องเทพเป็นธรรมดานะ เพื่อดึงดูดใจอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันแบบคร่าวๆกันก่อนนะ ก่อนที่จะใช้งานจริง ตอนนี้กิจกรรม ก็ จากร้าน ค้าแลกโบนัส ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมาใหม่นะ เท่าที่ดูแบบผ่านๆมา ของก็ยังเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเพิ่มมาใหม่นะ ใช้ทองซื้อนี้ก็ยังใช้ทองได้แค่เจนหนึ่งอยู่นะ อ่ะ มาดูความสามารถกันดีกว่านะ ของศาสตราเทพลุงชิ้นที่สามนะ ดาบจันเซี่ยวชิงหลง skill แรกก็ชิงหลงแนวหน้าเป็น skill ศาสตราเทพนะ เมื่อโจมตีใดๆ สุ่มศัตรูสามรายสร้าง damage กายภาพ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสริมเอฟเฟกต์คมดาบให้เป้าหมายต่อเนื่องสองรอบ อ่ะ เอฟเฟกต์คมดาบก็คือทุกรอบสร้าง damage ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี ผู้ปล่อย มองข้ามป้องกัน เอ่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี ผู้ปล่อย อาจจะมองว่าเออแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง นะ แต่ว่าพอเรามาดู เอช พี ของ แม่ทัพเราดูนะ อย่างผมเนี่ย สองพันสามร้อย ล้านนะ ก็ขนาดพลังน้อยๆก็ยัง สองพันสามร้อย ล้าน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สองพันสามร้อย ล้านนี่ก็ร้อยล้านอะ damage ร้อยล้านนี่ก็เยอะเลยนะ แล้วถ้าเกิดว่าใส่ให้ตัวที่เลือดเยอะที่สุด อย่างของทีมผมก็เป็นโจเฮา สามพัน ล้าน damage ที่ได้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบล้านเงี้ยนะ ก็ไม่น้อยนะ เยอะมากเลยนะ เพราะปกติก็ตีเบาอยู่แล้วนะ ของผมเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมองข้ามป้องกันด้วยนะ เออ ไม่หักจากป้องกันด้วยนะ ก็ damage เข้าเต็มๆ ก็ถือว่าแรงเลยนะ อ่ะ แล้วต่อมาก็ยังมี เอฟเฟกต์เพิ่มด้วยนะ และตำแหน่งที่บารมีมังกร สูงที่สุดทำการฟาดฟันชิงหลงหนึ่งครั้ง ทุกรอบกระตุ้นสูงสุดสองครั้ง อ่า เอฟเฟกต์ฟาดฟันชิงหลงก็คือ สร้าง damage ให้เป้าหมาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุดมองข้ามป้องกัน ก็แรงกว่าคมดาบอีกตั้งสามเท่าเนี่ย ถ้าเกิดว่า อ่า สร้าง damage จากคมดาบได้หนึ่งล้านเนี่ย อ่า ร้อยล้านนะ ฟาดฟันชิงหลงนี้ก็ damage ก็สามล้านอ่ะ สามร้อยล้าน อ่ะ พูดผิดตลอดเลย สามร้อยล้าน ก็ อู้ ถ้าโดนสองอันนี้เข้าไปก็สี่ร้อยล้านนี้ ก็ถือว่าเยอะเลยนะ อ่ะ เอฟเฟกต์ของ skill ศาสตราเทพก็หมดเท่านี้นะ อ๋อ ยังมีบารมีมังกร บารมีเอฟเฟกต์บารมีมังกรเนี่ย ก็ต้องมาดูที่ skill ที่ถ้าไม่ตายนะ ขี่มังกรท่องนภา ก็จะเอฟเฟกต์บารมีมังกรก็จะมีผลเชื่อมโยงกับ ตัว skill ถ้าไม่ตายนะ อ่ะ ทีนี้มาดู skill ถ้าไม่ตายก่อน เปิดสนามได้รับเอฟเฟกต์พิทักษ์มังกร ต่อเนื่องจนจบการต่อสู้ และภายในสองรอบแรก ทุกรอบจะได้รับ damage ไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุดของตน นั่นหมายความว่า หนึ่งรอบเนี่ยจะโดน damage ได้ ไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ก็รอบแรกเนี่ย จะไม่ตายแน่นอนนะ และจะเหลืออีกเลือดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดว่ารอบที่สองเนี่ยโดนอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตายนะ เพราะงั้นไคลแม็กก็คืออยู่ที่รอบแรกเลยนะ ไม่ตายในรอบแรกแน่นอนนะ ก็ขอแค่รอบเดียวนะ จริงๆเนี่ย รอบที่สองโดนไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ตายนะ เออ อ๋อ นอกจากว่าจะฮิลขึ้นนะ เออ ถ้าเกิดว่าเลือดเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮิลขึ้นเป็น เอ่อ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย รอบที่สองก็ไม่ตายอีกนะ เพราะงั้นดูแค่เอฟเฟกต์นี้ก็แค่นี้ก็โกงเหลือ เหลือจะโกงแล้วนะ ถ้าเกิดว่าอีกฝั่งหนึ่งไม่มีใช้นี่ก็ ถือว่าเป็นการเสียเปรียบเลยเนาะ อ่า skill เนี่ย ก็จะออกกันในรอบแรกซะส่วนมากนะ ถ้าเกิดว่าไม่โดนแช่โดน โดนล็อกคงล็อกขาโดนแช่ของโจโฉเนี่ย รอบแรกก็จะออก skill กันมาเยอะเลย เพราะงั้นตัวนี้ก็ จะถึง turn สองได้ง่าย แล้วถ้าเกิดว่าพลังน้อยกว่าเนี่ย โดน skill ไปไม่ตายเราก็ยังได้ปล่อย skill อีกนะ เพราะว่าบางทีแบบโดน skill ชุดเดียวตายเนี่ย ก็ไม่ได้ไม่ได้ออก skill นะ ว่าตัวนี้ก็จะทำให้ เทพขึ้นมามากเลยนะ ได้สวนด้วย อ่ะ มาดูต่อนะฮะ ก็ เอฟเฟกต์พิทักษ์มังกร เพิ่ม critical และ damage ให้ตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้เราติด cri บ่อยขึ้น แล้วก็ทำให้ damage เราแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อได้รับการโจมตีเสริมเอฟเฟกต์บารมีมังกรให้เป้าหมายหนึ่งชั้น เมื่อโดนโจมตี คนตัวที่มาโดนโจมตีนะ ก็จะติดเอฟเฟกต์บารมีมังกรหนึ่งชั้น เอฟเฟกต์บารมีมังกรก็คือสัญลักษณ์เป้าหมาย ทุกชั้นจะลด damage ต่อตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้า ชั้น มาโจมตีก็จะติดเอฟเฟกต์บารมีมังกร และถ้าเกิดว่า จำนวนเอฟเฟกต์บารมีมังกรจำนวนชั้นเยอะๆ ก็จะโดนฟาดฟันชิงหลงอีกนะ แล้วก็ยังตอนติดเอฟเฟกต์บารมีมังกรเนี่ย ก็จะลด damage ต่อตัวเองอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยิ่งตีก็ยิ่งตีเบานะ ยิ่งตีบ่อย ก็ยิ่งตีเบา เออ แล้วถ้าเกิดว่าตีเยอะๆเนี่ย ก็จะโดน อ่า skill ฟาดฟันชิงหลงเขาสวนเข้ามาอีกนะ ก็ แล้วก็แรงด้วยนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ skill ของดาบจันเซี่ยวชิงหลง ก็ดูอย่าง เลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ในสองรอบแรกนี่ก็โกงแล้วนะ แล้วยังทำให้ตัวเองถึกอีกนะ ยิ่งโดนตีก็ยิ่งถึก แล้วก็ เป็นตัวที่ ทำ damage จากเลือดด้วย สูงสุดของเลือด เพราะงั้นก็ใส่ตัวที่เลือดเยอะๆนั่นแหละนะ เพราะว่ายิ่งโดนโจมตีเราก็ยิ่งถึก เพราะงั้นก็ต้องเป็นตัวที่เลือดเยอะๆ แล้วพอเลือดเราเยอะก็ยังทำ damage ได้เยอะอีกจากคมดาบแล้วก็ฟาดฟันชิงหลง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับดาบจันเซี่ยวชิงหลง เป็นอาวุธชิ้นหนึ่งที่รีบหามาใช้ได้ก็หามาใช้นะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ